สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตแก้ แก้แผลนี้ให้หลวงพ่อสุดท่านหน่อยนะอ่า ผมแก้แผลนี้ให้กับ อ่าหลวงพ่อท่านหน่อยนะอ่าเนี่ย นะครับขออนุญาตเผยแผ่บารมี ของหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะครับ หรือว่าพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมนะ อ่า ผมนี่ก็เป็นเป็น เป็นคนสมุทรสาครเหมือนกันนะอ่า นี่ องค์เนี้ยมีประเด็นนะครับมีประเด็นนะเกี่ยวกับ อ่า ความเป็นมานะครับ ของการสร้างนะครับ เนี่ย ทำไมผมถึงบอกว่าองค์นี้มีประเด็นนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ตุ๊กตาองค์เนี้ย พิมพ์เนี่ยเขาเหมือนกับ สมเด็จ วัดพลับเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูพิมพ์ของสมเด็จวัดพลับเป็นตัวอย่างนะครับ อันเนี้ยผมศึกษาแล้วแต่ว่า ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นของวัดพลับ หรือว่าเป็นของวัดไหนนะครับแต่ว่าเป็นพระแท้นะ เป็นพระแท้นะองค์เนี้ยเห็นไหมเขาจะมีความคล้ายคลึงเนี่ยตุ๊กตาเนี่ย เห็นไหม พระองค์นี้ก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวองค์นี้ผมไว้ก่อนนะ ผมต้องเอาให้ชัวร์ที่สุดนะครับก่อนที่ผมจะออกเผยแผ่ไปนะ เพราะว่า มันจะทำให้ คนที่เข้ามาศึกษาเนี่ยหลงทางได้นะครับถ้าเกิดว่าเราให้ข้อมูลที่ผิดไปนะครับโอเคนะองค์นี้เห็นไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าเนี่ย สมเด็จองค์เนี้ยเขามีความคล้ายคลึงกับ สมเด็จตุ๊กตาวัดพลับนะครับอ่า ทีนี้ พอเซียนพระหรือว่าคนที่เล่นพระในสมัยก่อนเนี่ยเขาเห็นนะ เขาเห็นปุ๊บว่า ลักษณะของเนื้อพระเนี่ย มันไม่เหมือนกับวัดพลับนะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จต่างสำนักอ่าสมเด็จต่างสำนักนะครับพอมันต่างกันเนี่ย สำนักมันต่างกันเนี่ยก็ถูก อ่ามวลสารที่เขาใส่ลงไปนะมันก็จะต่างกันนะครับพระออกมามันก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าพิมพ์นี่เหมือนกันนะครับเซียนสมัยก่อนหรือว่า อ่านักเลงพระสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลยตีเก๊เลยนะอ่าเขาตีองค์นี้เก๊เลยนะครับ เขาคิดว่าเป็นสมเด็จวัดพลับที่ล้อเลียนนะ ที่ทำปลอมขึ้นมานะครับ อ่ แต่ว่าหารู้ไหมนะครับหารู้ไหมนะ คือถามว่าผิดไหมก็เขาก็ไม่ได้ผิดนะเพราะเขาไม่ได้ศึกษานะครับ อย่างที่ผมบอกอะ วัดไหนดังก็แล้วแต่เขาก็จะล้อพิมพ์วัดนั้นนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมานะ อ่า วัตถุประสงค์อาจจะหาปัจจัยสร้างศาลาวัด สร้างโบสถ์ สร้างสิ่งปลักหักพังภายในวัดก็แล้วแต่นะครับแต่เขาก็จะล้อพิมพ์ของวัดนั้นนะวัดไหนดังประมาณนี้เนาะ อ่าทีเนี้ย พระครูสมุทรเนี่ย ธรรมสุนทรเนี่ยท่านก็สร้างนะครับสมเด็จรุ่นนี้ด้วยนะครับ ใน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ เนื่องในวาระที่ท่านนั้น ได้รับสมณศักดิ์เลื่อนชั้น เป็นพระครู นะครับ อ่าในการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันจะต้องมีวาระนะครับ อยู่ดีเราจะสร้างเลยอยู่อยากจะสร้างก็สร้างอยากจะทำก็ทำนะไม่ไม่ได้ไม่ใช่นะครับมันไม่เหมือนคนทำพระปลอมนะ อยากจะสร้างก็สร้างอยากจะทำก็ทำนะไม่ใช่นะครับ อ่าเขาต้องมีวาระนะครับในการสร้างนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นอ่าพิมพ์ใหญ่อ่านี่เป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์ ขัดสมาธิใหญ่ นะครับวัดพลับ นะ อ่า เห็นไหมเนี่ย ทีนี้ ที่ผมบอกผมขอแก้หน่อยนะขอเผยแผ่บารมีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหน่อยนะครับ อ่าถ้าคนที่อื่นเนี่ยอาจจะผ่านเลยอาจจะไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นคนสมุทรสาครโดยกำเนิดเนี่ย ผ่านไม่ได้เลยนะครับ เขาเห็นปุ๊บเนี่ยคือผ่านไม่ได้เลยนะครับเขาจะรู้ทันทีเลยว่านี่คือสมเด็จ ที่พบ ในกระถางธูปนะครับ ในโบสถ์วัดกาหลงนะ หลังจากที่ หลวงพ่อสุดท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ย นะครับ ทาง รักษาการเนี่ยนะครับ เขาก็ ทำการตรวจ นะครับ ทุกอย่างนะครับภายในวัดนะ แล้วก็ไปค้นพบเนี่ยสมเด็จองค์เนี้ยอยู่ที่อยู่ในกระถางธูปนะครับ ก็ลือๆกันค้นออกมาได้ เป็นจำนวนไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะครับไม่ถึง หนึ่งพัน องค์นะ อืม วาระในการสร้างที่ผมบอกไปแล้วนะครับแจ้งไปแล้วนะ อ่าเสร็จแล้วท่านก็เลย จดบันทึกนะครับเล่าขานกันมานะว่าสมเด็จเนี่ยเจอจากที่ไหนใครเป็นคนสร้างเราถึงได้รู้นะครับถึงได้บอกว่าการศึกษาเนี่ยสำคัญเราต้องเข้าไปศึกษานะครับ อ่าทางวัดเนี่ยเขาจะจดบันทึกไว้หมดนะครับว่า เหตุการณ์ที่เขาที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาเจออะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เราก็ไม่ผิดหรอกนะไม่ผิดนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านได้รู้กันไปเลยนะครับว่า องค์ที่เพื่อนๆองค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี้ย นี่คือ สมเด็จ ที่พบในกระถางธูป ซึ่งอยู่ในโบสถ์ วัดกาหลงนะครับหลวงพ่อสุดนั้นท่านสร้างไว้นะครับ ทำไมถึงสร้างพิมพ์นี้เออเพราะว่าพิมพ์เนี้ย มันเป็นพิมพ์ของ พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับท่านเป็นผู้สร้างไว้นะแล้วก็โด่งดังมากเลยนะครับในยุคนั้นน่ะ นักเลงสมัยเก่าเนี่ยใครใครยังพอ มีชีวิตอยู่ท่านจะรู้เลยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ย สมเด็จตุ๊กตาวัดพลับของพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ยโด่งดังมากนะครับโด่งดังมากๆนะเออท่านก็เลย ใช้พิมพ์นี้นะครับในการสร้างนะครับ ก่อนที่จะสร้างเหรียญกันมานะอ่า และหลายคนเนี่ยไม่รู้นะ อ่าพอหลายคนไม่รู้นะก็ตีว่าเป็นองค์เนี้ยเป็นพระปลอมเลย คิดว่าเป็นของวัดพลับปลอมนะครับไม่ใช่นะ หลังจากที่เราเจอแล้วเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าเนื้อหาเนี่ยเขามี ความ เอ่อ เป็นพระแท้มากน้อยแค่ไหนสร้างปีไหนนะครับ ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยมันจะคนละเรื่องกันเลยนะครับมันจะไม่มี มวลสารนะครับไม่มีพุทธศิลป์นะครับ องค์เนี้ย เพื่อนๆดูดีชัดมากเลย ชัดมากเลยนะครับ เนี่ย เจ้าของพระท่านบอก เห็นตั้งแต่เด็กแล้วนะ <laughs> เจ้าของพระบอกเห็นตั้งแต่เด็กแล้วองค์เนี้ยนะครับ อยู่ในบ้านนะครับเห็นนานแล้วนะ แถวบางปลานะครับแถวบางปลานะครับสมุทรสาครนะอ่า นี่ สมเด็จ เขาก็เลยเรียกกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่มาที่ไปหน่อยนะ เอ่อคนสมุทรสาครเนี่ยเขาก็เลยเขาก็เลยเรียกสมพระองค์นี้ว่า สมเด็จกระถางธูปนะครับสมเด็จกระถางธูปนะ ทางวัดหลังจากที่พบเจอเลยเขาก็ออกจำหน่ายนะครับเพื่อนำเงินเนี้ย อ่ามาสร้าง อ่า ศาลาการประเรียนนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมในส่วนที่มันสึก ชำรุด นะครับภายในวัดทั้งหมดนะ เนี่ย แล้วก็เก็บเงียบหายเลยนะครับคนสมุทรสาครนี่คือเก็บเงียบเลย เก็บเงียบเลยนะครับไม่มีราคานะครับองค์เนี้ย <laughs> สไตล์ผมเนี่ยคือไม่มีราคานะครับองค์เนี้ย อ่า นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ เห็นไหมเขาจะมีความคล้ายคลึงกับตุ๊กตาวัดพลับเห็นไหม คล้ายคลึงเฉยๆนะครับคล้ายคลึงนะแต่ไม่ได้เหมือนนะครับคล้ายคลึงนะ อ่าเขาเรียกว่าการล้อพิมพ์ ครับเขาเรียกว่าการล้อพิมพ์ อ่า เขาเรียกว่าการล้อพิมพ์นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวดูให้ เออ เนี่ย เห็นไหม มันอย่างนี้ชัดกว่านะโอเค เห็นไหมเนี่ยแล้วเก่ามากครับเนื้อจัดมากๆเลย เนื้อนี่เหมือนเนื้อสมเด็จเลยนะครับ อ่าเขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยท่าน ท่านนำมวลสารพระ ของพระสมเด็จเนี่ยหลายวัดมากนะครับรวมไปถึง เนื้อสมเด็จวัดระฆังด้วยนะ อ่าท่านนำมาผสมผสานลงไปเนี่ยเนื้อจะจัด และสีเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ สีของเนื้อเนี่ยจะเหมือนกันทุกองค์เลยคล้ายคลึงเลยนะครับถ้าผิดแปลกไปจากนี้เนี่ยคืออันเนี้ยปลอมแน่นะครับ ไปเล่นที่อื่นเลยนะเออเนื้อต้องอย่างนี้เลยนะครับ สมเด็จในกระถางธูปหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อต้องอย่างนี้เลยจะออกแตกลายอย่างเงี้ย เนี่ยออกแตกอย่างเงี้ย เพราะว่ามีอายุเนี่ยแปดสิบกว่าปีแล้วนะ อ่า แปดสิบสอง แปดสิบสามปีแล้วนะครับ เนี่ย เนื้อจะแตกอย่างนี้แล้วเหมือนกับทุกองค์เลยแล้วสีเนี่ยจะสีคล้ายคลึงกันเลยอย่างนี้เลย ถ้าผิดแปลกจากนี้ตัดทิ้งไปได้เลยครับ อ่า อย่างที่ผมบอกอะเวลาที่เราเจอพระเนี่ย คือถ้าเนื้อแท้เนี่ย ทุกอย่างจะแท้หมดครับ เพียงแค่ว่าให้เราหาให้เจอแค่นั้นเองนะครับว่า วัดไหนเป็นผู้สร้างแค่นั้นเองนะครับ เนื้อพระสมเด็จเนี่ยมองง่ายนะ เนื้อพระผงหลายคนหลายท่านเนี่ยกลัวนะครับกลัวพระผงไม่ต้องกลัวนะครับ เราส่องเรามองมันแตกต่างจากพระปลอมนะเนี่ย จำไว้นะครับ สิ่งที่ผมบอกถ้าเราเห็นว่าเนื้อแท้เนี่ย ทุกอย่างจะแท้หมดครับ เพียงแต่ว่า ให้เราหาให้เจอแค่นั้นเองนะครับว่าวัดไหนสร้างนะ อ่า อ่าให้เราหาให้เจอนะครับว่าวัดไหนสร้างนะ เห็นไหมโอ้โหเนื้อจัดมากเลยเนี่ยดูดิ พอมาเทียบกันเนี่ย อันเนี้ย อันนี้เป็น ร้อยยี่สิบสองปีนะ โอ้โหคนละเรื่องเลยเห็นไหมครับเนื้อจัดมากๆเลย เนี่ยปีสองสี่แปดห้าโอ้โห คนละเรื่องเลยหาหาเนื้อเทียบยากครับดูดิ เห็นไหมจัดมากๆเลย เนื้อจัดมากๆนะครับ โอเคนะครับผมว่ามันจะยาวนะโอเคนะครับผม ผมขอแก้แก้แผนนี้ให้กับหลวงพ่อสุดท่านหน่อยนะ เผยแผ่บารมีพ่อสุดท่านหน่อยนะครับองค์นี้ท่านเป็นผู้สร้างไว้นะ อ่าไม่ใช่พระปลอมนะครับ แล้วไม่ต้องไปถามหาคน สมุทรสาครเลยนะเขาไม่มีทางที่จะ หลุดไปให้คุณแน่นะครับเนี่ยเพราะว่ามันเป็นมันใช้คำว่า rare item แล้วกันนะมันหายากนะครับมีน้อยนะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนไม่ค่อยได้รู้นะครับ โอเคนะ อ่าเนี่ย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ